G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View
Advice มากกว่าที่คุณคิด
ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราเช่นเคยครับกับ
ครับ
OverclockzoneTV ซีซั่นสองฮะวันอาทิตย์อย่างนี้
ครับ หรือช่วง IT News
จะแย่งเงินพูดทำไมเนี่ย
คุณอยากมีบทบาทบ้างอ่ะ
โอเค โอเควันนี้ก็อยู่กันแค่สองคน
ขาดไปหนึ่งคน น่าจะเป็นพี่นัท
อ่ะ พี่นัทใช่ไหม
อ่าเขาไปไหนอ่ะอุ้ย
น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดน่าเป็นพี่นัท
ไปไหนอ่ะ
ติดภารกิจครับ
อ๋อไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศประเทศตุรกีไปหมู่เกาะตุรตุรบ
ประเทศอะไร อ๋อไอ้หมู่เกาะนี่มีเพนกวิน
อ่า ใช่
อ๋อ ไปจับเพนกวินแน่นอน
ก็ งานงานก็ไม่ไม่ยอมทำแหละ
ครับ
ก็ไปเที่ยว
ครับ
ก็ปล่อยน้องๆทำไป
ไม่รู้ติดติดผู้หญิงผู้หญิงที่นั่นหรือเปล่า
ก็อย่างนี้แหละดังแล้วไง ดังแล้วก็ทำตัวอย่างนี้แหละ
อ๋อ
โอเค
คนดังก็ประจำอ่ะ
มาเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่าข่าวเปิดหัวกันเลยครับเป็นข่าวเลยไม่ได้เลยนะนอกจากข่าว
ครับ เขาเปิดหัว
iPhone หก เอส ครับแล้วก็ iPhone หก
ครับ
หก เอส Plus นั่นเองเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตั้งตารอกันอยู่แน่นอน
ครับ
โดย iPhone หก เอส และ หก เอส Plus นะฮะจะมาพร้อมกับขนาดเท่าเดิม
อืม
เท่ากับ iPhone หก รุ่นผ่านมา
อืม
คือขนาด สี่จุดเจ็ด แล้วก็ ห้าจุดห้า นิ้วครับแต่จะมีสีใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาคือสี Rose Gold นั่นเองไม่เพียงเท่านั้นฮะยังมาพร้อมกับฟีเจอร์เด่นนั่นก็คือ
อืม
สาม ดี Touch ซึ่งสามารถแสดงผลหรือเป็นทางลัดในการเข้าสู่ฟีเจอร์ของแอปต่างๆตามน้ำหนักของนิ้วที่กดลงบนหน้าจอ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติแตะนิ้วค้างที่แอปกล้องถ่ายรูปเนี่ยก็จะมีเมนูขึ้นมาเลยว่า ให้เลือกว่าจะเป็นการเซลฟี่การถ่ายภาพนิ่งทั่วไปหรือว่าบันทึกวิดีโอเป็นต้นนะฮะ
ครับ
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มาใหม่อีกอันนึงก็คือ Live Photo ที่สามารถนำภาพนิ่งหรือวิดีโอมาต่อกันนะฮะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆหรือทำเป็นไฟล์ GIF ได้อีกด้วย
อ๋อ
คราวนี้เรามาดูเรื่องสเปคของ iPhone หก เอส และ หก เอส Plus กันต่อดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยมาพร้อมกับชิป เอ เก้า ฮะซึ่งเร็วกว่าชิป เอ แปด ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
รวมด้วยชิป เอ็ม เก้า ฮะทำให้ประมวลผลกราฟิกได้ดีกว่าเดิมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ครับ
กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล จากรุ่นเดิมเนี่ยรุ่นเก่าของ
อืม
iPhone หก เนี่ยจะแค่ แปด ล้านพิกเซลเท่านั้น มีระบบ auto focus ที่ดีขึ้นแล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยการแสดงผลของสีให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้น ส่วนกล้องหน้าฮะ ห้า ล้านพิกเซล หน้าจอเนี่ยสามารถแสดงผลทำให้สว่างขึ้นได้ทำหน้าที่เหมือนแฟลชเลยทีเดียว ในเรื่องของการบันทึกวิดีโอรองรับความละเอียดระดับ
อืม
สี่ เค แล้วตอนนี้ ส่วน Touch ไอ ดี ฮะเป็น generation ที่สอง ตรวจจับลายนิ้วมือได้ดียิ่งขึ้นอ่าความจุนี่ก็จะเท่ารุ่นก่อนเลยฮะมีให้เลือกสามรุ่น สิบหกกิก สามสิบสองกิก แล้วก็หกสิบสี่กิกฮะส่วนเรื่องแรมนั้นยังไม่ได้ระบุมาฮะว่าเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า
อืม
ส่วนเรื่องการวางขายของประเทศไทยนะคาดว่าจะเป็นปลายตุลาหรือว่าต้นพฤศจิกา
ครับ
โดยเราเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มประเทศที่สองที่ว่าจะวางจำหน่ายนั่นเอง
อ๋อ
และเรื่องราคาก็ไม่น่าจะหนีกับตอนที่เปิดตัวของ iPhone หก แล้วก็ iPhone หก เอส Plus นะหกหก Plus หก
ครับ
Plus ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนั่นเองครับ
ครับโอ้ก็ ต้องรอกันหน่อย
ใช่ก็ถือว่า มีคนรอเยอะแน่นอน
รู้สึกว่าต่างประเทศเขาจะเปิดปลายเดือนนี้แล้วมั้งเดือนกันยานี่
ใช่ใช่เรื่องช่วงเดือนกันยานี้ก็คือกลุ่มประเทศแรกเขาจะเริ่มขายกันก่อน
ใช่ อ่า
เราว่า
เป็นรอต่อไป
อืมเราเป็นประเทศเล็กๆไง
ไอเราลูกเมียน้อยอ่ะ
อืม
อืมโอเคไปเลยดีกว่า
ครับมีแค่นี้ไปเลยไป
ครับข่าวต่อไปเป็นข่าวของผม
ไปดิ อ๋อ
คือออกเลยใช่ไหม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทาง Amazon ครับผม
อ๋อในปั๊ม
ใช่ไม่ใช่
อ๋อเรื่องกาแฟ
ในป่า
อ๋อเรื่องกาแฟ
ข่าวจากทาง Amazon ครับคือ Amazon เนี่ยเขาได้เปิดตัวพระ
ชาเขียว <laughs> โอเคต่อต่อ
เขาได้เปิดตัว Prime Now เนี่ยครับก็คือ
อืม
คือเขาจะเป็นบริการส่ง เขาเรียกว่าส่งอาหารถึงบ้าน
โอ้ย
ภายในเวลาแบบหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้เลย
โอ้โหหิวมันตายนะ
ก็ก็โอเคนะ
อ๋อคือต้องสั่งล่วงหน้า
ก็สั่งล่วงหน้า
อืม
คือเขาเปิดเปิดตัวมาได้ประมาณ สักพักหนึ่งแล้วแหละคือค่าค่าสมาชิกเนี่ยครับเขาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเก้าดอลลาร์
โห
ดอลลาร์เหรียญสหรัฐก็ประมาณ สามพัน บาทต่อหนึ่งปี
แล้วส่งมาได้ทุกวันเลย
ส่งก็ก็คุณจะสั่งมาเขาก็ส่ง
ฟรีเหรอ คือสมัคร
ก็คือก็คือจ่ายจ่ายที่อาหารที่คุณซื้ออ่ะ
อ๋ออ๋อคือค่าสมัครสามสามพัน
อ่า
แล้วก็ต้องเสียค่า
ค่าซื้อของอะไรก็ก็จ่ายตามนั้นอ่า
ก็จ่ายอีก เออกินกินกลับบ้าน
นั่นแหละฮะ ก็คือในเมืองซีแอตเทิลเนี่ยครับเขาได้ทดลองใช้แล้ว
อืม
ครับโดยที่มีร้านค้าเข้าร่วมก็เริ่มมากมายขึ้นเรื่อยๆก็สักพักก็คงจะได้คือเยอะขึ้นอ่ะคือจะเต็มระบบที่ว่า
เยอะขึ้นเรื่อยๆอ่า ก็คือเหมือนตลาดใหม่
ครับก็คือ Amazon เขายังบอกอีกว่า บริการเนี่ยครับจะไม่มี hidden fee ก็คือค่าธรรมเนียมที่แบบมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะโปร่งใส
อ๋อพวก คือเท่าไหร่เท่านั้นเน็ตเลย
ใช่เน็ตเน็ตเลยครับก็ในเมืองไทยก็มีครับคล้ายๆกันก็จะเป็น Food Panda ไม่รู้คุณอุ้ยเคยใช้หรือเปล่า
ไม่เคย
เนี่ยผมเพิ่งโหลดมาใช้เนี่ยว่าจะลองใช้ดู
เหรอ
ครับก็ดีครับเป็นแอปพลิเคชันทำให้เราสั่งอาหารง่ายขึ้นปกติเราไม่ต้องแบบว่าเออเราจะกิน
อืม
เค เอฟ ซี ก็ต้องเข้าเว็บ เค เอฟ ซี มีโปรโมชั่นอะไรบ้างอันนี้คือรวมมาเลยเป็นร้านอาหารรวมมาเลยคือมี
อ๋อนี่คือรวม เฮ้ยแจ๋วเว้ย ฟู้ดแพนด้านะ
อ่า Food Panda อุ้ยลองไปสั่งดู
ได้
อืม
ถือว่าโอเค
ครับ ก็ถือว่าดี
คือไม่ต้องมายุ่งยาก
ครับถือว่าง่ายแล้วก็คือเขาจะมีโปรโมชั่นมีอะไรของเขาเลยใช้งานได้โอเคเลย
อื ม โอเค โอเค
ส่วนเมืองไทยก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ครับตัว Amazon ตัวนี้
อืมเห็นตามปั๊มเต็มไปหมดเลย
คิดว่าไม่มามี
<laughs> ไม่ใช่คนละ Amazon โอเคครับต่อไปของผมครับจากค่ายเกม Ubisoft นะฮะประกาศว่าจะสร้างสวนสนุก
ครับ
ที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นเองคือประเทศมาเลเซียฮะ
อืม
ค่ายเกมยักษ์ใหญ่ฮะที่ผลิตเกมอย่าง Assassin's Creed นะฮะและอีกหลายหลายเกมที่โด่งดัง ประกาศอย่างเป็นทางการฮะว่าจะสร้างสวนสวนสนุกในร่ม <laughs> ลิ้นพันกัน ที่ประเทศมาเลเซียฮะเนื้อที่เนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตรเลยทีเดียว ซึ่ง จะขำเลยนะซึ่งสวนสนุกนี้นะคาดว่าน่าจะสร้างเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบ
โอ้ย
อีกนานเหมือนกัน โดยอาจจะมีเครื่องเล่นโดนๆนะจากเกม Assassin's Creed ไปให้เราสวมบทบาทเป็นนักฆ่าก็เป็นได้ แถมยังมาสร้างใกล้บ้านเราแบบนี้เชื่อว่าคนไทยเนี่ยสามารถมีโอกาสได้สัมผัสกันอย่างแน่นอน
ครับ
อืม ก็เป็นเรื่องดี
โอ้โหกว่าจะแต่กว่าจะได้เล่นดิคุณอุ้ย
อืม
ปีสองพันยี่สิบก็อีกตั้งสี่ปี
แก่ละแก่กันหมดละ
อุ้ยนี่โอ้โหมีลูกคนที่สี่แล้วแหละ
เรียบร้อย
นะ
เวท
ก็ดีนะฮะใกล้บ้านเราด้วยผมว่าคนน่าจะไปเที่ยวกัน
ใช่ก็ถือว่า อ่าต้องต้องดีแน่เลยเพราะว่าเขาสร้างใหญ่ด้วย
น่าจะไปเที่ยวกันอ่า อุ้ยเป็นฆาตกรแน่นอนไปไล่ฟันชาวบ้านเขาว่าผู้หยงผู้หญิงนี่ไปไล่ฟันเขาอย่างเดียวเลย
แน่นอน <laughs> เรียบร้อย โอ้ยอันนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปสวนสนุกก็ได้
โอเคครับ
<laughs> ต่อเลย
ข่าวต่อไปครับ เป็นข่าวจากทาง เอ เอ็ม ดี ครับ
อืม
หลังจากที่มีข่าวลือมานานว่า เอ เอ็ม ดี เขาจะแยกสายการผลิต
แยกกันไป
แยกแยกกันไหม
อ่าโอเค
แยกสายการผลิตก็คือตัวทำ ซี พี ยู กับอีกตัวนึงก็ทำกราฟิกการ์ด
อ๋อ แยกกันละ
อ่าใช่ ตอนนี้ก็คือเขาจะแยกกันแล้วครับผม โดยที่ตั้งกลุ่มใหม่ออกมา แต่ว่าเขาไม่ได้แยกก็คือ ไม่ได้แยกออกจากกันนะ คือเขาก็ยังทำอ่าแยกส่วนการผลิตก็คือ
อ่ะคือแยกส่วนอ่ะ
โดยกลุ่มใหม่เนี่ยครับ จะมีชื่อว่า Radeon Technology Group
อืม
ก็คือส่วนนี้เนี่ยครับก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือว่าเขาจะทำแต่การ์ดจอ Radeon เลย
โอ้โห
ครับ ก็โดยที่ว่าเขาทำเนี่ยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบริษัทของเขา แล้วก็ไปต่อกรกับทาง NVIDIA ได้ ซึ่งเป็นค่ายค่ายเขียวค่ายแดงคู่แข่งกันอยู่แล้วแหละ
อ่าคู่แข่งแหละ คู่แข่งกันอยู่แล้วล่ะ
อ่าเขาตั้งใจว่าเขาจะเอาส่วนแบ่งการตลาดของเขาคืนมาให้ได้เยอะที่สุดครับผม
อ่า
ครับ โดย ตอนนี้เนี่ยครับน่าจะเริ่มแยกแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเริ่มสายการผลิตอะไรอย่างนี้เมื่อไหร่ใช่
เมื่อไหร่ ยังไม่ได้ระบุมา
ครับ ครับผมก็เป็นข่าวดีเลยสำหรับคอ เอ เอ็ม ดี ผมว่า ต่อไปก็ได้คงจะได้ใช้กราฟิกการ์ดที่ดีขึ้น ผมว่าถ้าแยกอย่างเงี้ยเนี่ยคงแบบว่าใช้
ใช่ คือแยกแยกส่วนไปเลย
อ่าเขาใช้บุคลากรอะไรได้เต็มที่ คือแบบว่าไม่ต้องมาแบ่งว่าเอ้ยตัวนี้ทำ
ใช่
ซี พี ยู หรืออะไรคือ
ก็คือแยกแยกกันแบบเป็นทางการอ่ะ
แยกกันไปเลย อ่า ซี พี ยู ก็ได้ ซี พี ยู โดดๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออกราฟิกการ์ดก็ไปเส้นหนึ่งไปเลย
อืม โอเค
ครับ
ข่าวสุดท้ายของผมนะ เป็นข่าวเกี่ยวกับโปเกมอนภาคใหม่ เกมโปเกมอนภาคใหม่เชื่อว่าน้อยคนนะที่จะไม่รู้จักเกมนี้
ครับ ครับ
ปิกาชูนั่นเอง
<laughs> พิกาชู
ครับ โดยครั้งนี้ฮะ Nintendo นะฮะ กับโปเกมอนคอมพานีแล้วก็ Niantic Labs นะฮะ ได้จับมือกันพัฒนาโปเกมอนภาคนี้ฮะชื่อภาคนี้ชื่อว่าโปเกมอนโก
ครับ
Go ใน
อืม
G O นะ ไม่ใช่ Go แบบ
Go G O L A L นะ
ที่ เคย ไม่ใช่อันนั้นมีนานละ อันนี้ Go คือ
อ๋อ
Go ไปอ่ะอ่า
อ๋อ
จากเดิมฮะจะเป็นการเล่นแค่บนเครื่องพกเกมพกพานั่นเองแต่ตอนนี้มาบน
ครับ
iOS และ Android แล้ว โดยจะเริ่มเปิดให้โหลดกันในช่วงปี
อืม
สองพันสิบหก ที่จะถึงนี้นั่นเอง
นี่ปีอะไรวะ
โดย ปี สองพันสิบห้า ปีนี้
อ๋อ ก็ปีหน้า
อ่า ใช่ โดยรูปแบบของเกมนี้ฮะจะเหมือนเกม Increase เลย ถ้าคนเคยเล่นเนี่ยก็จะรู้ที่จะต้องเดินไปตามสถานที่ต่างๆฮะโดยจะอ้างอิงกับแผนที่ของโลกเราเลย
ครับ
เพื่อที่จะจับโปเกมอนมาสะสมแล้วก็ต่อสู้กัน
อืม ครับ
ในเกมนี้น่าจะมีการ train โปเกมอนด้วย แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนโปเกมอนกันด้วย
ครับ
และขาดไม่ได้ก็คือการต่อสู้กันระหว่างผู้เล่นนั่นเอง
อ๋อ
รวมถึงร่วมกันจัดการบอสครับ
อืม
หรือร่วมภารกิจด้วยกัน ซึ่งเป็นภารกิจที่ทำกับเพื่อนได้
ครับ
งานนี้ใครชอบโปเกมอนบอกเลยเลยว่าห้ามพลาด
ครับ
ผมคนนึงแหละเล่นแม่งแน่นอน
อ๋อ ผมว่าเวลาจะไปหาตัวละครอะไรอย่างงี้สักตัวหนึ่งหาการ์ดอะไรอย่างงี้ผมว่าต้อง
หาโปเกมอนเนี่ย
ต้องนั่งต้องนั่งนั่งเครื่องบินไป
ต้องเดินอ่ะใช่
ไปล่าแบบตัวนี้อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใช้เวลาแหละใช่ คือมันก็ได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งคือมัน
ได้เที่ยวด้วย
ใช
อื่ มเวลาเมียหนีเมียออกจากบ้านบอกไปไหนไปเล่นเกม
ใช
ไปเล่น่เกมไปล่าโปเกมอนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
เรียบร้อย
ครับข่าวสุดท้ายครับของวันนี้แล้วเป็นข่าวของสมาร์ทโฟน
อืม อืม อืม
มันมีค่ายหนึ่งก็ทำออกมาใน Kickstarter
อืม
ชื่อว่า Robin ครับผม
อ๋อ
Robin
โรบินฮูด
อะไรจะเล่นอะไร
ไม่มี
<laughs> ครับคือ
ที่ยิงธนูไงนั่นโรบินฮูดนั่นโรบินฮูด
ตัวอะไรวะอ๋อ โอเคโดยโทรศัพท์เนี่ยครับปกติเราซื้อคุณอุ้ยซื้ออย่างเงี้ยจะมีปัญหาเรื่องแบบเฮ้ยหน่วยความจำสิบหกกิกพอไหมสามสิบสองกิกดีกว่าเปล่าอะไรอย่างงี้อ่าคือเป็นปัญหาของคนทั่วๆไปหลายๆคนเลยแต่ว่า
อ่า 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 ตอนแรกคิดว่าพอ ใช้ไปใช้มาไม่พอละ
อ่า ใช
ทำไงเนี่ย
่ ปัญหาปัญหาเนี่ยครับก็คือทางค่ายเนี่ยของคนเนี้ยที่มาทำใน Kickstarter เนี่ย
อืม
เขาได้กำจัดปัญหาเหล่านี้ออกไปสำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องนี้แบบว่าเอ๊ะจะใช้พอไหมไม่ใช้พอไหมคือโดยโทรศัพท์เครื่องนี้ครับจะมาเป็นเราเป็นระบบ cloud เลย
คลาว
อ่าเป็น Cloud Storage เลยก็คือว่าสมมุติว่าถ้าคุณแบบว่าใช้สิบหกกิกไม่พอเขาก็จะมี cloud ให้คุณใช้อีกครับเขามีพื้นที่ให้เลยซื้อเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ปั๊บจะมีให้เลยหนึ่งร้อยกิก
อืม โอ้โห
อ่าก็ให้ได้เก็บรูปเก็บอะไรฝากเข้าไปได้เลย
โอ้โห เก็บหนังได้หลายเรื่องเลยนะ
ครับแล้วก็ ใช่แล้วก็จะมีระบบ restore ข้อมูลกลับมา
โอ้โห
ได้เลยสมมุติว่าเอ้ยเราหายเครื่องหายหรืออะไรอย่างนี้ซื้อเครื่องใหม่ก็ restore กลับมาได้หมดภายในหนึ่งร้อยกิกเนี่ยแหละ
อ๋อคือเหมือนใน อ๋อ คือเหมือนมีพื้นที่ให้เราไว้ผ่านอินเทอร์เน็ต
อ่าใช่
คือเก็บอะไรก็ได้
ใช่ใช่
อ๋อ
โดยทุกวันนี้เนี่ยคือ
ผู้เจ๋ว
ค่ายอื่นคือเขาแบบมันยังไม่มีเนอะหรือเปล่ามีของของ
ใช่
Apple ก็มีแต่ผมไม่รู้ว่าให้กี่กิก
ไม่รู้
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าค่ายเนี้ยเขาให้มาหนึ่งร้อยกิกเลยซึ่งว่าผมก็เพียงพอสำหรับสมาร์ทโฟนเลยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ โอ้โหเยอะนะ แต่มันก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไง
อ่าก็ต้องใช้ทุกวันนี้คุณก็มีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่แล้วแหละ
บางทีมันช้าไงพวก
ก็ Wi-Fi ดิไปขอบ้านพงบ้านเพื่อนเขาใช้เหมือนที่คุณทำอ่ะ
เอดพวกนั้นไง อ๋อ ที่ไปแฮกเขาอ่า
อ่า
ใช่แหละ
<laughs> ครับโดยตัวนี้ครับก็คือจะมาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้วครับผม ระดับความละเอียดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี
อืม
กระจกกันรอยเป็น Gorilla Glass แล้วก็ชิปเซ็ตก็เป็น
อืม
Snapdragon แปดศูนย์แปด
อืม
แรมครับก็ถือว่าให้มาเพียงพอเลยสามกิกครับ
โอ้โห
ความจุตัวเครื่องเนี่ยก็คือความจุในเครื่องเลยคือให้มาสามสิบสองกิกแล้ว
โอ้โหเยอะนะ
ครับผม แล้วก็กล้องหลังเนี่ยครับสิบสามล้านพิกเซล
โอ้โห
ก็โอเคเลยกล้องหน้าคือห้าล้านพิกเซล
ไอ้ห่าเท่า iPhone หก เอส เลย
เอ่ออะไรอย่างนั้น
โอ้โห
แล้วก็ยังมีระบบ เอ็น เอฟ ซี เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปครับผม ก็ใครสนใจก็อยู่ที่ราคาสามร้อยสี่สิบเก้าเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ
เจ๋งเว้ย นั่นไง สาม
ประมาณน่าจะหมื่น
สามสามห้าพันอะ
หมื่นนิดๆอ่ะหมื่นหมื่นสองหมื่นสองพันอะไรอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยหมื่นเลยเหรอ
หมื่นหมื่นพันเออหมื่นประมาณนั้นแหละ
เออคงใช่แหละ
อ่าเพราะตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์ก็ขึ้นด้วย
ไอ้ชคงใช่แหละ
อืม
ไม่ทันนะคิดไม่ออกเลยตอนเนี้ยงงไปหมดเลย
ครับใครสนใจก็เข้าไปดูที่ Kickstarter ได้ครับ search ว่า
โอเค
Robin ครับผม
โอเค
ครับ
วันนี้ก็ข่าวเราก็เยอะพอสมควร
ครับ
ยาวๆนั้นเลย
อืม
ลงกับพี่นัทไม่มาอีก
ใช่ ไม่มีใครชม
ก็ไม่รู้จะเล่นอะไร
ไม่มีใครเล่นเลย
เออวันนี้ก็
เออ ก็เอ้ย นี่มีคลิปล่าสุดเลย
คลิปอะไรวะ
<laughs> ไอ้นี่ที่คุณแชร์มาให้ดูอ่ะ ไอ้มาเฟีย มาเฟียสยาม
มาเฟียสยาม
โอ้ย นี่ถ้าออกมานะ ผมใครเจอนะฝากด้วย
ฝากทั้งเปียะ
เออฝากสักเปียะ
มีหลายเวอร์ชันมาก
โอ้ยโอ้โห คุณคุณแชร์อะไรปาบุญจินวะ
บอกวุ้นจีนโหฮา ฮามากอะว่าฮาเดี๋ยวฮากว่าเดอะวอยซ์อีกนะ
แล้วแม่งหาจริงผมดู
ตึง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 ดึงพังพังพัง
ปักปักปัก
โอเค
โคตรฮา
วันนี้
ครับ
จบกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับผม
นะโอเคก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ผมเสี่ยอุ้ยครับ
ครับ ครับผมเซียนตั้มครับ
ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ